ปลาไหลไฟฟ้า สัตว์โลกที่มีอาวุธป้องกันตัวที่น่าอัศจรรย์ที่สุดบนโลกใบนี้ และมันยังสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายที่จะมาถึงตัว จึงเป็นสาเหตุให้สัตว์หน้าไหนที่ต้องการจะกินมัน มักจะถูกมันใช้ไฟฟ้าช็อตจนแทบปางตาย ไม่เว้นแม้แต่นักล่าอย่างจระเข้หรืองูอนาคอนดา แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่าสัตว์ที่มีพลังที่แสนวิเศษ ที่สามารถป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ได้นานาชนิด ก็มีโอกาสที่จะพบกับความพ่ายแพ้ได้ด้วยเช่นกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเรื่องราวของสิ่งมีชีวิต สาม ชนิด ที่มีโอกาสพิชิตปลาไหลไฟฟ้าได้ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ แม้ว่าปลาไหลไฟฟ้าจะมีอาวุธที่ทำให้เหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างพากันหวาดกลัว แต่มันก็มิอาจท้าทายอำนาจของนักล่าเบอร์หนึ่งของโลกได้ นั่นก็คือมนุษย์ ที่ไม่ว่าจะเป็นการล่าเพื่อนำมาทำอาหาร หรือจะเป็นการล่าเพื่อนำมาทดลอง รวมไปถึงการล่าที่ได้มาโดยความไม่ตั้งใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่ามนุษย์จะสามารถหาวิธีจับสัตว์ประเภทนี้ได้ อีกทั้งการเสียชีวิตของมนุษย์จากปลาไหลไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่มันก็ยังคงเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์ เพราะถ้าหากมนุษย์ถูกมันช็อตเข้าจังๆในขณะอยู่ในแหล่งน้ำ แรงช็อตนั้นจะสามารถทำให้มนุษย์หมดสติ ก่อนที่จะเกิดการจมน้ำตายในเวลาต่อมา หรือถ้าหากมนุษย์ถูกปลาไหลไฟฟ้าช็อตหลายครั้งติดต่อกัน ก็อาจจะทำให้หัวใจของผู้ที่ถูกช็อตล้มเหลวฉับพลันได้อีกด้วย โลมาสีชมพู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายกับปลา แต่ทว่ามีความเฉลียวฉลาดไม่น้อยไปกว่าคน เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดที่สองครับ ที่รายการของเราคิดว่าน่าจะจัดการกับปลาไหลไฟฟ้าได้ เพราะถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆที่จะเป็นตัวยืนยันว่า สัตว์ชนิดนี้สามารถเอาชนะปลาไหลไฟฟ้าได้ แต่ทว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็เพียงพอที่จะยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า โลมาสีชมพูไม่ได้เกรงกลัวต่อพลังไฟฟ้าของปลาไหลเลยแม้แต่น้อย และมันอาจจะรู้วิธีจัดการกับสัตว์ประเภทนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าหากเราดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าเหล่าโลมากำลังพยายามดีดปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้ ให้ลอยไปสู่ความเวิ้งว้างอยู่บนอากาศ ซึ่งสิ่งที่มันกำลังทำอยู่นั้น ก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของปลาไหลไฟฟ้าอ่อนแรง และอาจจะทำให้สมองของปลาไหลมึนงง จนทำให้มันไม่สามารถสั่งผลิตไฟฟ้าเพื่อตอบโต้โลมาได้ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ ถ้าหากโลมาสีชมพูเหล่านี้พลาดท่า และถูกปลาไหลไฟฟ้าช็อตเข้าสุดแรงเกิด รายการของเราคิดว่าโลมาก็คงจะเดสมอลเล่ได้เหมือนกันอย่างแน่นอน จริงอยู่ครับว่าถ้าหากผิวหนังของปลาไหลไฟฟ้านั้นยังเปียกน้ำอยู่ มันจะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนพื้นดินได้นานเกือบชั่วโมง แต่ถ้าหากช่วงเวลานั้นเป็นฤดูร้อน ที่มีแสงแดดแรงจ้าคอยแผดเผา ท่านผู้ชมคิดว่าผิวหนังของมันจะชุ่มน้ำได้ถึงชั่วโมงหรือไม่ ซึ่งนักล่าที่มีความชาญฉลาด และมีความคล่องแคล่วว่องไวอย่างนากแม่น้ำยักษ์ เป็นนักล่าอีกหนึ่งชนิดครับ ที่มันจะสามารถเอาชนะปลาไหลไฟฟ้าได้ โดยนากยักษ์จะอาศัยจังหวะในขณะที่ปลาไหลไฟฟ้าตัวนั้นกำลังติดอยู่ในบ่อน้ำที่แห้งแล้งจากอากาศที่ร้อนจัด แล้วมันจะใช้กรงเล็บที่แหลมคมบวกกับความว่องไว เพื่อแหย่ให้ปลาไหลไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าจนตัวของมันเริ่มอ่อนล้าและตาย หรือในบางครั้ง นากยักษ์อาจจะใช้กรงเล็บของมัน กวักปลาไหลที่กำลังลอยขึ้นมาฮุบอากาศบนผิวน้ำให้กระเด็นขึ้นไปอยู่บนพื้นดิน และใช้วิธีหลอกล่อเพื่อให้ปลาไหลหมดแรง ก่อนที่มันจะหม่ำเป็นอาหารนั่นเอง หากคุณชอบคลิปวิดีโอรายการของเรา ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ